อันนี้เป็นช่วงบ้านปางแฟนนะครับ เพิ่งกำลังทำถนนยังมาเสร็จดีเตื้อ ฝั่งซ้ายถ้าลูกตังเชียงรายมา ก็กำลังปรับปรุงกันตัว แฮมเมินอยู่ครับ หลายเดือนอยู่ ถนนเส้นนี้กว่าจะเสร็จนะ ทางขวานี่แฮมหมอ นี่มันเสร็จเลยเนี่ย ทางขวานี่คือต้อง เอ่ออัดปูนซีเมนต์เข้าไป คือพอทางซ้ายนี่ยังมันเสร็จเตือดีนะครับ ยิ่งมาถึงช่วงนี้นี่นะ ก็เออยังเป็นกลึกกึกกักอยู่ฮะเห็นไหมได้ยินครับกลึกกึกกัก ตอนนี้ยังแค่สามเปอร์เซ็นต์เองเลย ก็จะเซ็ตให้หมด ลูกตังปางแฟนมาเนี่ยนะครับ จะปิกมาตังเชียงใหม่เนี่ยถนนก็ยังหมดเสร็จดี เท่าที่เห็นเนี่ยครับ นี่ครับ สามเปอร์เซ็นต์อยู่เลย สะพานตอนนี้ก็ยังไม่ได้แปลงเลยนะครับ ถ้าขับมาตอนเมื่อคืนนี้ต้องใช้ความระมัดระวัง อย่างสูง เพราะมันไม่ได้เซ็ตง่ายๆ สองข้างทางก็ยังเนาะยังเกลี่ย ยังใช้รถเกรดกันอยู่ ยังกำลังเกรดกันอยู่ข้างทางนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา อันนี้นับจากปางแฟนมานะครับ จากร้านข้าวขาหมูภูเก็ตมา กำลังจะเข้าอำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่ เนี่ยก็ยัง ก็ยังเกรดกันอยู่ก็ยังปรับผิวหน้าผิวข้างทางผิวดินกันอยู่ แฮมมันอยู่นะครับกว่าจะเสร็จ ที่ทางหลวงบอกว่าพฤษภาคมนี้ เป็นไปได้ยากครับ เนี่ยตางเบียงตอนนี้ยังใช้ตางเบียงอยู่เลยสะพานตอนนี้ก็ยังไม่ได้แปลงเลย นะ กำลัง รอเสาอยู่โครงร่างเสาอยู่เลย ปีหน้าป่ะครับก็จะเสร็จนี่ ตอนนี้กำลังเกลี่ยถนนกันอยู่กำลังปรับถนนกันอยู่เลย โครงการอภิมหามาราธอน เส้นอื่นเป็นเซตกันเหมือนล่ะ เส้นนี้ก็ยังกระดึบกระดึบกระก้อยกระดึบกระดึบไปอยู่ กล่องแกเปลี่ยนก็ยังเป็นกล่องอยู่เหมือนเดิมอยู่เลย เนี่ย ฝั่งด้านขวากำลังเกลี่ยดินกันอยู่หรือปรับหน้าดินกันอยู่ ดูครับทางขวามือนี่นะ ยังได้ประมาณสักสามเปอร์เซ็นต์อยู่เลย นะ ยังมาเป็นสะพานเตื้อ สะพานตั้งหน้านี้ก็ยังต้องกำลังแปลงอยู่เลย กำลังรอกันอยู่เลย นะ ถนนเส้นนี้แฮมเมินครับ ปีหน้าก็ยังไม่รู้ว่าจะเสร็จกว่าเนี่ย เนี่ย ทางขวานี่กำลังปรับกันอยู่เลย กำลังถากดอยอยู่ อันนี้บริเวณหน้าอุทยานแม่ตะไคร้ นะทางซ้ายมือยัง กำลังก่อสร้างสะพานอยู่ เมษาปีหน้าพุ่งกะฮะ เสร็จบ่เสร็จบ่ฮู้นะครับ ตอบบ่ได้ แต่เต้าที่ดูนี่มันน่าจะตัน ไปดูทางขวากำลัง ยังแค่เป็นเสาอยู่เลย อันนี้บ้านแม่หวาน อันนี้เป็นช่วงบ้านแม่หวานนะครับ ฝั่งขวายังกำลังปรับอยู่เลยยังกำลังขุด อันนี้โรงเรียนบ้านแม่หวาน ดอก ดูทางขวาเรา ก็ยังถากดอยอยู่ แหมเมินอยู่นะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่ชาวจุม ที่จะมาเชียงราย หรือว่าลูกต่างเชียงรายจะมาเชียงใหม่ ก็ใจเย็นๆกันเน้ออดทนเอา จากนี้ก็ลงกำลังว่าเสร็จเนาะ แต่จะเสร็จเมื่อใดนี่ ผมบอกว่าเน้อ ทางหลวงตอบได้ ผมบ่สามารถตอบได้ เพราะทางหลวงเป็นคนควบคุมการก่อสร้าง คาดว่าแหมสักสองสามจาติ ก็ให้จะเสร็จแล้วครับเส้นนี้นะ อันนี้ดีที่เป็นหน้าแล้งเนาะ ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ก็เจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะแม่แม่เลย ถ้าอินดูรถก็ก็ก่อยขับไปกันแล้วกัน ผมจำได้ว่าผมมาเชียงรายเมื่อ คราวแล้วก็ยังเป็นเจอี้อยู่นะ บ่ได้มีความคืบหน้า อะหยังนักเลย อันนี้เป็นช่วงเลยบ้านแม่หวานมาแล้วครับ ถนนก็ยังเป็นเนี่ยเท่าที่เห็นนะครับ ฝุ่นนี่ เรื่องความเรียบนี่ หายห่วง กระต๊อกกระตอนตลอดเวลา ทั้งๆที่ถนนก็บ่ได้ว่าจะสลับซับซ้อนในอย่างนะครับ เนี่ยตรงช่วงสะสะพานตรงนี้ก็ ยังเอ่อดู สามเปอร์เซ็นต์อยู่เลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย อันนี้เป็นสภาพถนน ตั้งแต่บ้านปางแฟงมา จนถึงดอยสะเก็ดนะครับ เต้าได้ผมดูสายตาเนี่ยปีหน้าปีในปะกะหา หรือบ้านก็ จาดหน้าปะครับ แล้วมาถึงช่วงนี้ก็ยัง สองข้างตั้งก็ยังไม่ได้อย่างเลยครับเนี่ย ค้างแหดอยสะเก็ดแหมสิบห้ากิโลอ่ะ เนาะยังไม่ได้อย่างเลยนี่ อันนี้ตู้ยามบ้านโป่งดิน ตู้ยามบ้านโป่งดิน สะพานตั้งซ้ายนี่ก็ยัง อันนี้สักหกสิบเปอร์เซ็นต์นะสะพานนี่นะ ทางหน้านี้ก็จะเป็นทางเข้า ห้วยฮ่องไคร้ครับ ทางหน้านี่เป็นสำนักงานเทศบาลตำบลป่าเมี่ยง คือถ้าเซตนี้ก็จะเป็นถนนเส้นติงามครับม่วน แต่ว่ามันมาเซตนี้ก็ครับมันใช้เวลาเมินน่ะเนาะ ก็ เฮาเป็นเจ้าบ้านธรรมดาเฮาก็บ่ฮู้จะจม จม แล้วไผจะหาฟังเนาะ คนที่รับผิดชอบก็จะฟังก็ฟังก็บ่ฮู้ ก็เลยเอาถ่ายมาให้เจ้าหมู่เจ้าจุมได้ดูกันว่าสภาพถนนในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บริเวณทางเข้า ศูนย์ห้วยฮ่องไคร้ ยังเป็นอย่างอีอยู่นะครับ วันนั้นเห็น ข่าวบอกว่า กรมทางหลวงไงกะ ที่ดูแลถนนเส้นเนี้ย บอกว่า พฤษภาคมปีนี้น่าจะเสร็จอ่ะ แต่เท่าที่ผมดูผมว่า พฤษภาคมปีหน้าปีหกสี่ ยังจะเสร็จบ่เสร็จ ก็ยังเป็นผี จะเป็นหมู่หมูจาเลยก็บ่ฮู้เนาะพอคนเดียวเถอะครับ อันนี้เป็นช่วงตีเลย เลยจากทางเข้า ห้วยฮ่องไคร้มาแล้วครับ อ่าเป็นดินแดงแหมละกระลึกตึกตักแหมแล้ว กระลึกตึกตักแหมแล้วอึกตึกเออหัน ถ้ารถเจ้าโมดีกายทุกวันทุกวันนี่จะเสื่อมสภาพไว้ขนาดนี้ สภาพถนนนี้ถ้าบ่จำเป็นบ่ต้องมาเนอะเส้นนี้นะ กินดูรถ เส้นนี้น่าจะเป็นถนนที่ใช้เวลาเมินที่สุด ก็ทางซ้ายมือนี่ ก็ยังกำลังอันนี้อยู่เลยเนี่ย กำลังใจรถในการ ทางดอยอยู่เลย อ๋อใช่ ลึกตึกตักทำละเดี๋ยว ยังกำลังขุดกันเลย ดู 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 พอเอาคนเดียวเตอะ เห็นห้าปีก็น่าจะประเสริฐนาเส้นนี้นะ เพราะว่าขนาดนี้ขนาดล่าไปหลายเดือนแล้วนะ ที่ผมไม่ได้มาใจเส้นนี้นะ มาวันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เลยเนี่ย ดูพอคนเดียวแหละ ผมไม่ได้โม้นะว่ามันเป็นถนนที่ใช้เวลาในการก่อสร้างเหมือน เปิ้งเป็นว่าถนน เจ็ดชั่วโคตรเนาะ เจ็ดชั่วโคตรนี่ก็คือเหมือนอ่ะ อันนี้อย่างเหรอหมวดทางหลวงดอยสะเก็ดอีเหรอ นะ อันนี้เลยหมวดทางหลวงดอยสะเก็ดละ ใจเย็นเนาะทางหลวงนี่นะ